ไลฟ์สดแล้ว
รับก็โต
นั่นมันบ่หมุนให้ ย่อมมันคือกัน
เดี๋ยวมันก็ได้อยู่เด้
กำลังหนึ่งเข่าเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะหมอเข่าพอให้ห้าพุ่น อายทวนทวนอยู่พุ่น ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับผู้ที่พี่ โทรมากก็อย่าเพิ่งโทรเด้อพี่น้อง พอให้ห้ากำลังแต่งตัวอยู่กำลังท่าแป้งอยู่เดี๋ยวนี้ หมอลำซัวสิขึ้นห้านได้ก็ยากเติบอยู่เด้อพี่น้อง
ตั้งคู่ตั้งค่าย
อืมขึ้นผู้ขึ้นค่าจักน้อยนะครับ ตอนนี้ก็เบิ้งหมอเขาพอยห้าไปก่อนน่ะ
อุ่นขนมหมก
แม่ไปลอกแนวตั้งไว้เนาะ
ก็
ไปลอกหน้าจอแนวตั้งไว้
โอ้ยมันเป็นทุกเทีย จังว่าเป็นจังได
มืดพูด
โอ้ย
โอ้ย
อ่ะเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะมือนี้พ่อให้ห้าเล่ามันใจล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
เราศูนย์แห้ง
ก่อน ปิดเสียงไว้ซะก่อน
แสดงว่า
ปิดเสียงไว้ไหม
มั่นใจเป็นล้าน
คนโทรมากก็จะเพิ่ม
ศูนย์ ล้านศูนย์ศูนย์หลาย
มันเขากำลังทำงานอยู่
เพื่อนเตยมันให้ตัวใดที่เจ็ดเนาะ
ของเส้นเตยอหย่างมาก
เจ็ดบอกนี้แต่ก็เลื่อนเนาะมันโดด อืมเจ็ดลักสิบ
เจ็ดมาเป็นล้านบ่
อืมเจ็ดลักสิบของเพื่อนเตยแต่ว่าล่างอย่างเดียว
ไป
เอ้ยสูตรเดียวกันก็เพื่อนชื่นใจเนาะ
นี่มุก
เจ็ดลักสิบ
โทรมาอย่างแต่เช้า
แม่น
ตรงนี้แนวล่ะมันโทรมาแต่เช้า
นั้นงงเดียวสามร้อยแล้ว
มาจ้าเบิ่งบรรยากาศบ้านๆวิถีชีวิตหนึ่งเข้าไปก่อน
เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง เอฟซี ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น
โอ้ไปยังไงเหมือนน้อพี่น้องเนาะยังต้องมองอยู่หมองเก่าจะนี่
ง่ายมองง่ายมอง เอาเออไปหาพ่อที่ห้าแลมโบอีสาน
อืมมาหาอาจารย์พี่กัน
โอ้นางอะบ่ได้
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง
มีเป็นตะห้อนเนาะ
มันขึ้นได้เปิดพัดลมเนาะ
โอ้ยมันขึ้นนี่ห้
อ้าวสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ มากันเยอะไหมวันนี้สงสัยสิผมมากันเยอะนะพอให้ห้าเศร้าแม่นแล้วนะครับ
เจ้าแม่นเพิ่นก็เจ้าตามบ่
เศร้าแม่นเพิ่นก็เศร้าตามเนาะ
อันนี้แหละมันสิแม่นเลย
ไม่รู้จะตามไปทำไมล้นแล้ว
ต้องเพื่อนนี่แหละมันสิเข้า
อืม เสียละใบตำเล่าเมื่อคืน
สวัสดีค่ะ
กินทั้งกะยานแล้วว่าต้องไปเบ้าถึงเลยตำลาวเอาตำไทยลวดจะไปเบ้าถึง
เอาเฮาไทยเฮาสิสิไว้เว้าเล่าวโดน
เอาตำเล่าเมื่อคืนมันเข่าอยู่เด้แต่
บ่ต้องเว้าบ่
บ่ต้อง
ว่ามันไปอยู่
ต้องเว้า
ไปเว้ามื้อนี้ไทยอย่าง
ทั้งหน้า
เอามาเพิ่นเดินทางก็เจ้าได้ทั้งอุบลอยู่มันบ่
เดียวค่ะเว้าไทยมื้อนี้บ่เว้าลาว
ได้อยู่ นั่งทางใด
ไปนั่งหมู่เก่าพุ่นตัว
มัน ย้อนแสงไหม
ไปนั่งทางนั้นบ่ได้บ่
ไป มันแดด ไปหมู่เก่าพุ่นล่ะ
<coughs> ไปสิมา <coughs> ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ต้องเว้าเรื่องเล่าวเนาะพี่น้องเนาะ เอาสวัสดี มือโชคมือหมานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้วันที่สิบเจ็ด มกราคมหกเก้า ตามนัดตามสัญญา
ไปนั่งรถ
รัฐบาลไทยพอนี้ห้า
เออผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ
มาพอกันตามนัดตามสัญญา
สูงบ่ <coughs> ยับขึ้นอีกบ่
เช้าวันที่สิบเจ็ดนัดปล่อยค่อยหาเนาะค่ะ
อืม
เฮาลุดเล่าไปเฮามาตามแก้มือรัฐบาลไทย ก็ถือว่าบ่ลดดอกเล่าเล่าให้วิ่งพูดให้ที่แปดอยู่ เอาว่ามันมาแปดสอง แปดสี่ไปอยู่ข้างหน้า มันจ้ะตามต่อตามต่อรัฐบาลไทยเหมือนเกิดพอยห้าฟันเด็ดคักเด็ดแน่ ศูนย์จนว่าเล่าไหลเหลือไหลเรื่องผู้เดียวพี่น้อง
ฝันล้วนๆเด้อพี่น้องฝันล้วนๆ
ฟันล้วน
อันนี้เป็นความฝัน
นะครับ
ช่วงก่อนก่อนหน้านี้เราฝันแม่นจนว่าสิบสองงวดเนาะ
ช่วงนี้ก็เขาแน่หลุดแน่แต่ว่าสิหลุดบ่อยอยู่
อืม ช่วงนี้ก็มีเข่าไม่หลุด
ๆหลุดบ่อย
เว้าถึงเว้าลาวดอกว่าบัดนี้เว้าไทยบัดนี้
อืม ไข่
มาบังกันบ่ต้อง
ไข่เล่ากับเขามาสองงวด แม่นบ่พอฮะ
อ่ามาพี่น้องแม่
อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีเด้อนะครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับและขี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอเตอร์ทุกช่องนะครับ พูดถึงพอยห้าเนาะตำไทยตำลาวนะครับ ตำไทยกับพานมาสอง สองครั้งนะครับแต่ว่าตำลาวในช่วงหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าสิบพลาดนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้ตำลาวเมื่อคืนเนาะวันที่สิบหก พอยห้าก็ให้วิ่งรูดไปที่แปด นะครับ สายวิ่งสายรูดได้นะครับสายเจาะพลาด นะครับเพราะว่าพอยห้าให้แปดสี่ ไปอยู่ทั้งหน้าหมดนะครับ แปดสี่สี่หนึ่งแปดสอง อ่าแม่นบ่แม่นบ่ลูกพี่น้องพิจารณาเอาเองนะครับ สายวิ่งสายลูดสายอุบลทางพี่น้องทางอุบลเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ว่า ได้
เพิ่นเล่นหกโต
ได้เทิงหน้าเทิงหลังว่าสั่น
แม่นบ่
เอาก็ดีใจนำนะครับ
วันนี้มื้อคืน
สำหรับเมื่อคืนนี้นะครับ
อืมเมื่อคืน
มื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบเจ็ด ตามนัด
อ๋อแบตสิหมดแหมแค่นี้แหม
ตามนัดเอามาซัด ตามนัด ตามสัญญาพี่น้อง เอฟ ซี ก็โทรมาหลายตอนนี้อย่าเพิ่งโทรนะครับเด้อ
เบิ่งไล่สดไปเลย
คอยห้าขออนุญาตไลฟ์สดก่อนนะครับหรือกำลังเห็นไลฟ์สดเดี๋ยวก็รอฟังนะครับเมื่อนี้หน่อยๆสั้นๆ เจ็ดแปดนาที เจ็ดแปดนาทีนะครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันนะครับมักชอบยังเอาบ่มักบ่ชอบผ่านเปลี่ยนผ่านไปเลยนะครับ เพราะว่ามัน ก็มีเข้ามีหลุดนะครับเป็นของธรรมดาโอ้เสียแม่นไปตลอดเป็นไปบ่ได้หรอกพี่น้อง
ถ้าเจ็ดสีมาแน่นอน
อ่า ครับ เพราะว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงของ
ขาลง
ขาลงก็บอกบ่ได้เนาะพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี พิจารณาเอานะครับฝันดีฝันเขาบ่อะไรพี่น้อง เอฟ ซี เป็นตะคือน้ำพลอยห้าบ่ เมื่อนี้เมื่อคืนนี่ฝันว่าศูนย์คักศูนย์แน่ มาบ่มาก็ตาม เพราะว่ามันศูนย์เด้
ศูนย์หยังศูนย์ให้ผีบ่
ศูนย์ให้ผี
อืม
ศูนย์กับผีสู่กับผี สู่สู่กับผีจนว่าแม่รัดปลุก
ศูนย์จนว่าไหลเลยไหลเรื่อง
จนไหลเลอะไหลเลือง
อืมกูสิเอามันก่อนหน้าว่าซั่นเด้
พุ่นแล้วล่ะ <laughs> ศูนย์นะ
เสียง
เดี๋ยวมันก่อนหน้าพุ่นแล้ว
กูศูนย์แถบว่าซั่น
วิ่งรวดไปที่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยตำไทยวันนี้นะครับ จับคู่สามตัวโอ้ยเรื่องตัวเลขเจ้าของอยิ่ใส่หละมาเนี่ย คือบอกปินไม่ว่าพี่สู้พี่น้องฟังเนี่ย โอ้หลายตัวหลายจนเลื่อมที่
ศูนย์แห้งแต่ดิศูนย์แห้งแต่ว่า
อืม
วิ่งรวดไปที่ศูนย์ พี่น้องเอ้ยพี่น้องมักศูนย์ก็เอานะครับผู้บ่มักศูนย์ก็ บ่เอาท่อนละเพื่อว่าร้อยห้าฟันศูนย์ให้ตัวเดียว นะครับวิ่งรูดศูนย์ ศูนย์บ่มาบ่ได้เงินเมื่อนี้ นะครับ จับคู่สามตัว หนึ่งศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เก้า ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า วงกลม ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า นะครับตัวนักนะครับศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า อย่าลืมตัวเลขอ๋ออย่าลืมกลับนี่แหละพี่น้องอย่าลืมกลับตัวเลขด้วยนะครับ
รูดไปโลดรูดศูนย์ไปโลด
รูด รูดนี่สิอยู่ไซกะ ได้คือเก่านะครับ
คันรูดนี่บ่มีพลาด
บ่มีพลาดนะครับ
คันศูนย์มา
คันศูนย์มาถ้า
คันบ่มาพลาด
สิบเก้าประตู
ถ้าบ่มาก็คือพลาด
ค่ะเท่านั้น
ถ้าบ่มาคือพลาดพี่น้อง
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ศูนย์มานี่
ห่อยมั่นใจเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่
บ่ฮอดร้อย อันร้อยปฏิมันสิเกินที่ เอาจะเก้าสิบทอมๆไว้จักหน่อย
เป็นหยังก็เป็นเพราะว่าศูนย์แม่นบ่
นะครับ เป็นหยังก็เป็นเพราะว่าศูนย์แห้ง
อืม
ศูนย์คัก ศูนย์คักศูนย์แน่ นะครับจนว่า สะดุ้งตื่นกำหม่อง
อืม
จนได้ว่าอู้คือศูนย์คัก
สะเม็นยึกยึกอยู่เนาะเจ้ายึกยึกอยู่
ปกติแล้วถ้าพอยห้าฝันศูนย์ บ่พลาด แต่ว่าหลายปีแล้ว
ส่วนมากมันสิมาศูนย์หยัง
ส่วนมาก ข้างนั้นศูนย์ข้างนั้นมันมาศูนย์อย่างไร จำบ่ได้
ศูนย์เจ็ดบ่
ศูนย์สาม
เนี่ย
จำบ่ได้
มันก็บ่มีศูนย์สามนั่นเด้อยู่ใน
ก็รวดเอาพี่น้อง เพราะเมื่อนี้มักมักตัวนี้ มักตัวนี้นะครับสำหรับศูนย์เมื่อนี้
เอาเบิ่งโลดตัวเลขนะ
มักศูนย์แห้ง
มักศูนย์เนี่ยพร้อมที่สิเบิ้งไป
มาพร้อมพร้อม
เบิ่งไปเลยเบิ่งไป
อืม
อ่ะ
มา
เลยว่าเป็นหยังเฮา
เบิ่งเลยเบิ่งเลย
เพราะว่ามัน
ว่ากันยาวๆไปเลย
อืม
เวลามันหน่อย
อืม
อ่ะพี่น้อง
เพิ่นจะได้เอาไปซื้อ
อืม
ผู้โทษกับโทษ
เอามักกะจัดคัดกะผ่าน
ต้องขออภัยนะครับเพราะได้รับโทษ
อันนี้คือ
ตามจริงนะมักศูนย์หลายหางอยู่แต่ว่าคัดมาให้แค่นี้
คาดไม่แค่นี้
อืม
ตำไทยพ่อเฮฮาวันที่
ศูนย์ศูนย์เราก็เอาลงดีที่จริง
มันก็ได้ละสิ
สิบเจ็ด
อืม
ศูนย์ศูนย์เราก็เอาลงแต่ว่า
เอาฮอดศูนย์ศูนย์มาดิน้องเดียวว่าบ่เอาละศูนย์ศูนย์มาสั่น
อืม
โอ้
ให้เพิ่น
ศูนย์หนึ่งปุ่นน่ะเรายังว่า
เอาไหม
อืม
ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ก็อยากได้อยู่คือกันศูนย์ศูนย์น่ะ
เราศูนย์
ปฏิว่าหลายตัวบ่
แม่น
วิ่งรวดไปเลยสิบเก้าประตู
ครับ
บ่พลาด
รูดศูนย์พี่น้อง
บ่พลาด
รูดศูนย์
รูดไปเลยพี่น้อง
คือต่ำล่างมาขึ้นเนี่ยนะให้รูดแปดกะแปดมาสมใจพี่น้อง แปดมาจริงๆพูดถึงเมื่อคืนนี้นะครับแต่ว่าเมื่อนี่ สิบเจ็ดมกราคม รัฐบาลไทยนี่ มาศูนย์
ศูนย์จักเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ศูนย์มากเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ บ่แมนบ่ใช่อยาว่ากันนี่คือมัก ตามฝันนะครับ มาตามฝัน ถ้าฝันแม่นคือเก่ากะถือว่าผ่านนะครับ ถ้าฝันบ่แม่นกะเอ้าถือว่าดวงไทเฮาเท่านั้นละดวงผู้ให้ดวงผู้
บ่มีศูนย์บ่ได้เงิน
บ่มีศูนย์บ่ได้เงิน
เอาแคปหน้าจอฟ้าไปจัดเด้อขยายเบิ่งเอาพี่น้อง
ครับ
ท่านท่าน
เวลายังมีเยอะอยู่
ท่านนะ
ยังบ่ยังตัดสินสี่โมงบ่ายสี่โมงวันนี้นะครับ
อืม
เฮาสิมีเฮบ่ นะครับพ่อยห้าก็ทำตามหน้าที่เด้อนะครับมันจังได้ก็ต้องเอาบ่ลงให้คือเก่านะครับผม
คันรูดศูนย์นี่บ่พลาดพี่น้องศูนย์คักศูนย์แน่
อืมถ้าศูนย์มานี่โอเค
ถ้าศูนย์มาถ้าศูนย์มา
ถ้าศูนย์มาเด้อ
ครับ ครับวิ่งรูดไปที่ศูนย์ นะครับ จับคู่ก็ตามนี้นะครับ ตัวเน้นก็ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าแต่ว่าพอยห้าจำได้อยู่ว่า ไปเสี่ยงเซียมซี่ปูกุญแฮเพิ่นให้ตัวนี้
นี่ศูนย์หก
ให้ศูนย์หก
อ่านั่น
นะครับ
แต่ว่าออกเล่าไปแล้วเนาะ
ออกล่าไปแล้ว
ศูนย์หกศูนย์
ออกล่าไปหกศูนย์
อืมมันมีสิทธิ์จะเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ
อืม อืมครับ
แต่ไทยก็ยังออกงวดก่อนนี่เด้
อืม
ครับงวดก้อนก็ออกมันว่าศูนย์หก
แม่น
บางคนก็ว่าตัวเก่าไม่เอาหรอก
อืม
อ่า
ก็แล้วแต่
ครับ
สุดแท้แต่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
นั่นก็
มันฝันเด้เนาะ
อยู่กับดวงคือกัน
อืม
ครับอะไรอะไร
ละ
พอยห้ามาตามฝันอย่างเดียวครับมาตามฝัน
มัน ครับ
ฝันล้วน
ฝันแม่นก็คือแม่นฝันบ่แม่นก็คือบ่ถูก
ครับอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
เท่านั้น ครับผม ฝันแม่นก็คือแม่นครับบ่แม่นก็คือ บ่ถูก บ่มักบ่ต้องลงทุนพี่น้อง
ครับ
พอยห้ามาฝากได้ซ้ำนี่มือนี้สำหรับมือนี้นะครับ
เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเอฟซีเฮาแนวทางนะครับ
แนวทางก็คือแนวทางนะครับบ่ใช่ว่าจะ ถูกเสมอไปแม่นเสมอไปห้าดวงดีดวงเขาคือยังที่ผ่านมาก็โอเคนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ดวงเขาสิดีดวงเขาสิเขาบ่สิสมพงษ์กันบ่ ครับพี่น้อง เอฟ ซี กะพิจารณาเอาเองพี่น้อง นะครับมักชอบก็เอาตามบ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังนะครับผ่านไปเลยนะครับ
โอ้
ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น นะครับ พี่น้องฝันได้จังใดเอาศูนย์พอยห้าไปใส่น้ำมึงสี่ก็ได้นะครับ นี่คือแนวทางนะครับ ได้โดนไปพี่น้องเพิ่น
ๆลงซะ
ลงแล้วเนาะ
อืม
เนาะ
เอา
เป็นแนวทางควร
เวลาหน่อยจ้ะเวลาหน่อยเมื่อนี่
ครับ
เอางบหน่อยทุกหน่อยจังหน่อยก็ได้
อืม
อืมเดี๋ยวนะ เอาไปยังไงสำหรับส่วนตัวพ่อยให้เอง มักชอบที่สุดน่ะ
มักสอบที่สุดแม่นบ่
จ้ะ
ห่วยมักสอบที่สุดก็ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
สามหาง
สามหางตัวมักสอบที่สุด
อันนี้คือตัว
มักสอบที่สุด
จ้ะ
นี่คือตัวเจาะ
เอาเฮ็ดดูว่า ศูนย์ มือนี่ศูนย์มาสั่นฟันศูนย์เอาเว้าไหม
อืม มือนี่ก็ฟันศูนย์นั่นแหละพี่น้องฟันศูนย์ มั่นใจเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าศูนย์มาให้เห็นแน่นอนนะครับ
จักสิศูนย์หยังเนาะ
จักสิศูนย์ยังนะครับแต่ว่าเขียนให้แล้วก็มีศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าวงกลมศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ
เมื่อนี้ถ้าบ่ติดศูนย์กับบ่ได้เงิน
คือบ่ได้เงิน
ครับ ก็ว่า
ถ้าศูนย์มาเฮาก็มีเฮ
อืม
มีหลายอาจารย์บอกว่าเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์อย่าลืมศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้อง
เออนั่น นะครับ
มีบ่ที่เขียนบ่
ศูนย์เจ็ดตัววงกลมเลย
มีอยู่
ศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้อง
ศูนย์เจ็ด
อืม
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าคาดว่าศูนย์เก้านี่สิซื้อบ่ได้ดอก เพราะว่ามันดังมากอยู่
บ่
ดังมาก
มันมีที่มา
มีที่มา ตัวนี้นะครับ
มันดังสูงวดเลขชุดนี้
เอาตัวเลขให้ เอฟ ซี เพิ่นเห็นแวบๆจักหน่อยนะ
เอาแวบๆถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แป๊บ
จ้า
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ เอาไว้แต่เบิ้งใส่กันหลายๆอาจารย์นะครับ
มักชอบกระจังตาม
ครับ
สี่โมงเย็นเจอกัน
เจอกันนะครับมีเฮไหมนะครับ
วิ่งรูดไปที่ศูนย์
โอเคเนาะ
มักน้ำอยู่
ครับโอเคครับ
โอเค
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
คุณค่ะ
เอาลงไลฟ์สดให้หน่อย
เอาพี่น้อง
เอาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะ